ครับผมอาจารย์รักทรงรักนะครับก็ ต้องบอกว่าผมเป็นผลิตอันหนึ่งซึ่งมาจากงานวิจัยเชิงพื้นที่ ซึ่งท่านดรกิติพูดเมื่อภาคเช้า ผลิตแรกก็คือผมมาจากนักวิจัย มาเป็นผู้บริหาร วันนี้อาจต้องมาเปลี่ยนฐานะเป็นบทบาทของรองอธิการบดีเชิง policy ขออนุญาตเล่าในความเป็นมทรศรีวิชัย ซึ่งเป็นตัวแทนภาคใต้ ตัวแทนเพื่อนมทรอีกทั้ง 9 แห่งนะครับต่อจากธัญบุรีนะครับ ก็โจทย์ที่ผมพูดเนี่ยเรื่องของนวัตกรรม ความเป็นราชมงคลต่อการขับเคลื่อนตัวเศรษฐกิจชุมชนฐานรากนะครับ กระบวนการตัวหนึ่งซึ่งอยากจะเล่าให้เห็นภาพว่า เราทำงานวิจัยมาเยอะครับ แต่เครื่องมือตัวหนึ่งซึ่งเราได้เอามาใช้งานก็คือกระบวนการจัดการงานวิจัย ซึ่งเป็นรูปธรรมมากขึ้น เราเรียกว่าการทำดูต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต้นน้ำคือกระบวนการหาโจทย์วิจัยที่มาจาก user ตัวจริง จากความต้องการของพื้นที่ ตรงกลางน้ำคือกระบวนการบริหารจัดการงานวิจัยที่เราใส่แรงลงไปเต็มที่เต็มกระบวนการ ไม่ใช่เพียงแค่นักวิจัยครับ เราต้องมีนักจัดการงานวิจัยเกิดขึ้น แล้วก็ตรงปลายน้ำคือ user ผู้ใช้ประโยชน์เอางานวิจัยไปใช้ วันนี้ผมอยู่จากต้นน้ำเป็นนักวิจัย ตรงนี้ต้องมานั่งอยู่ในฐานะที่เป็นกลางน้ำผู้บริหารงานวิจัย อนาคตผมอาจเป็นเจ้าของบริษัทก็ได้นะครับ ฉะนั้นผมอยากจะชวนทุกท่านไปดูศรีวิชัยว่า 5 ปีย้อนหลังจากนี้ไปเนี่ยที่ผ่านมานะครับ ผม พาทีมงานมาอะไรเราเดินมาอย่างไรบ้าง ภายใต้บริหารมา 2-3 ยุคนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยคงจะเป็นปี 59 ตอนนั้นเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยนะเป็นนักวิจัย แล้วก็ชวนทีมงาน เราทำงานวิจัยชิ้นแรกถูกมอบหมายจากงาน ABC ตอนเป็นสกวนะครับโดยท่านดร.ศิลาพรเนี่ยให้ทำโครงการวิจัยเรื่องการสร้างตัวแบบเชิงกระบวนการและเครื่องมือในการจัดการทรัพยากรทะเลชายฝั่ง ของจังหวัดตรัง โจทย์ก็คือว่ากรมทะเลชายฝั่งเกิดขึ้นมา ไม่มียุทธศาสตร์ของจังหวัดในการแก้ปัญหามทรศรีวิชัยถูกชี้นำให้ทำเรื่องของจุดแข็งของตัวเองคืองานทางทะเลที่ตรัง เราทำงานออกมามียุทธศาสตร์ของด้านทะเลและชายฝั่งเป็นแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดเลยเนี่ย ตรังมีทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สมบูรณ์ยั่งยืนไอ้นี่คือยุทธศาสตร์ทางทะเล ถูกแอดเข้าไปเป็นยุทธศาสตร์จังหวัดแผน 4 ปี โดยความผลักดันของท่านผู้ทรงคุณวุฒิไปเชื่อมต่อกลไกจังหวัดกลายเป็นบรรจุเป็นแผนจังหวัดแผน 4 ปีเรียบร้อย เราขยายผลกลายเป็นเครื่องมือในการทำแผนอันดามันให้กับทุกจังหวัด 6 จังหวัดถึงอ่าวไทยด้วยอันนี้กลายเป็นเครื่องมือที่ทช.ได้ไปใช้งานนะครับ จุดสำคัญคือเมื่อเราทำงานชิ้นนี้เนี่ยเราเห็นตรังทั้งระบบ แล้วเรารู้ว่าตรังเนี่ยใช้ทะเลวัดคือเรื่องของพยูน ผมพูดก่อนมาเรียมนะฮะ พยูนต้องสมบูรณ์ที่ตรังก็มีเกือบ200 ตัว พยูนอยู่ได้แสดงมันต้องมีอาหารคือหญ้าทะเล หญ้าทะเลอยู่ทะเลมันต้องมีปุ๋ยน้ำสมบูรณ์มาก เราเลยมองว่าคนดูแลหญ้าทะเลและพยูนคือชุมชนชายฝั่ง งานวิจัยพื้นที่เราเลยมาจับโจทย์ว่า ชุมชนจะดูแลของทรัพยากรที่เป็นของสำคัญได้เนี่ยเขาต้องแข็งแรงเชิงเศรษฐกิจก่อน เราเลยเริ่มโจทย์ปีที่ 2 ในปี 60 ถึงปี 61 เนี่ยเราเลยเปิดโครงการ ABC นะครับเป็นเข้ามาในแพลตฟอร์มใหญ่ของมหาลัย เราทำงานวิจัยเรียกว่าโครงการจัดการทรัพยากรแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนลุ่มน้ำปะเหลียนจังหวัดตรัง เป็นชุมชน1ใน 15 ตำบลของจังหวัดตรังที่อยู่ชายฝั่ง มีพื้นที่ลุ่มน้ำป่าชายเลนเป็น Ramsar Site มีทรัพยากรสมบูรณ์มากมาย ตั้งแต่จากป่า ชายเลน แหล่งน้ำสัตว์น้ำเราไปดูความต้องการชุมชน ซึ่งครอบคลุมหลายตำบลหลายอำเภอ เราพบว่าเขาต้องการปัญหาแรงแก้หลายตัวตั้งแต่การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำวิถีชีวิตการท่องเที่ยวปัญหาขยะ เราก็เลยไปหยิบเอานวัตกรรมที่มหาลัยมีและต้องการไปพัฒนาต่อยอด เพื่อแก้ปัญหาของชุมชนลุ่มน้ำปะเหลียน ภายใต้มิติของการบริหารจัดการลุ่มน้ำแบบขบวนการมีส่วนร่วมเชิงสังคม ขบวนการใช้นวัตกรรมเพื่อการยกระดับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิมสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็นำไปสู่การจัดการตนเอง สร้างมูลค่าเพิ่มบวกการท่องเที่ยวชุมชนเข้าไป มิติที่เราทำขึ้นมาได้เนี่ยภายใต้ลุ่มน้ำปะเหลียน2 ปี กับการ matching fund เงินลงไปร่วมกันระหว่างมหาลัยและแหล่งทุนนั้น เราสามารถเห็นมิติวิชาการเนี่ยมีงานวิจัยเกิดขึ้นมากกว่า 20 โครงการ นักวิจัยมากกว่า 50 คน เชิงพื้นที่ เรามีนวัตกรรมเกิดขึ้นมากกว่า 20 ผลงาน เราสามารถสร้างผลกระทบได้มากกว่า 200 คนใน 4 ตำบล 3 อำเภอของลุ่มน้ำปะเหลียน มิติเศรษฐกิจนั้น เราสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 10 ล้านบาท ในชุมชนที่เป้าหมาย เราสามารถ ลดปัญหาขยะเชิงสิ่งแวดล้อมได้มากกว่า 50% เรื่องของของเสียจาก เราสามารถไปทำให้วัฒนธรรมชุมชนที่เป็นของการ เอาภูมิปัญญามาสร้างอาชีพได้คงอยู่นะครับ ผลลัพธ์ตัวหนึ่งซึ่งเรานำมาวันนี้ก็คือว่าเศษเหลือจากใบยาสูบนั้น มันถูกทิ้งเป็นขยะ ชุมชนนำมาจากสารเป็นของใช้ ซึ่งก็มีปัญหาพอสมควรว่าคุณภาพใบไม้มาจากสารแล้วมันมีความรั่วขึ้นรา เราไปใส่ตู้อบพลังงานเล็กๆ เตรียมวัตถุดิบก็มีตู้ของการเก็บจานเก็บรักษาขึ้นมา ตีหมาใบนี้สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมากมาย จากคน 30 คน วันนี้กลายเป็นเกือบ 90 คน รายได้ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยมากกว่า 21 ล้านบาท นะครับ ขยายผลไปหลังไปหาจนลุ่มน้ำใกล้เคียง จะทำตีหมามาสู้ ก็กลัวตลาดจะมาชนกัน มาเลยไปทำรูปแบบใหม่ครับ ไม่ทำตีหมาด้วยกันแต่ทำจานใบจาก ใช้องค์ความรู้ทางวัสดุศาสตร์ของอาจารย์มาทำเรื่องจานใบจากขึ้นรูป ตอบสนองเข้าไปสู่เมือง งานอีเวนต์งานหมูย่าง ก็ใส่จานใบจากนี้เกิดขึ้นมานะครับไอ้นี้ก็เกิดขึ้นของเสียที่เป็นทางทิ้งขึ้นมาต้องอัดทำไปเป็นอิฐบล็อกคอนกรีตปูทางเท้า ผลกระทบคือตู้อบใบจากขยายผลจากงานวิจัยเนี่ยไปให้กรมพลังงานนะครับ ให้พลังงานจังหวัดของงบต่อ 2 ปีต่อเนื่อง NIA ให้เงินมาทำอาคารต้นแบบเรื่องใช้เศษขยะเพื่อทำงาน ขอระหว่างอบต.
น่าจะเป็นอบตแรกของภาคใต้ในการของงบ NIA มาทำงานเชิงพื้นที่โดยผ่านงานวิจัยของเรา มาเลยได้โอกาสให้เป็นศูนย์ AC ของจังหวัดตรังทำเรื่องฐานเกษตรขึ้นมานะครับ ก็จากจานไปจากลุ่มน้ำปะเหลียนมทรขยับไปทำงานอีกชิ้นหนึ่งเรื่องของงาน OTOP ผมขอเล่าให้เป็นเคสของ1ใน 8 ราชมงคลทั่วประเทศ ซึ่งเราได้ทำงาน matching กับสกวโดยหน่วย ABC เช่นเดียวกัน เราทำงานเรื่องการแก้ปัญหา OTOP ของภาคใต้ของประเทศ โดยการเลือก 8 จังหวัดนำร่องศรีวิชัยได้โจทย์ยากครับ คนอื่นทำ1ตัว1ตัว1ตัวศรีวิชัยเราทำ2อย่างครับ เลือกเมืองนครเมืองสองทำนำสองคลองทำสองเครื่อง เครื่องถมและเครื่องแกงนะครับ เครื่องถมมีปัญหาคือมันจะคนไม่ค่อยซื้อคนไม่ค่อยใช้ เราก็ใช้ network value chain มาถอดปัญหาว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเป็นยังไง เครื่องแกงข้าวแกงปักใต้ต้องอร่อยที่เมืองนคร แล้วทำไมเครื่องแกงชุมชนขายไม่ได้OTOP ได้แค่1ดาว2ดาว ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราก็ดูปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาแต่ละจุดขึ้นไปด้วยเวลาแค่8เดือน ปรากฏว่าเราสามารถไปดูเรื่องเครื่องถม เชิดชูช่างถมเดิมกลับขึ้นมามูลค่าเพิ่มขึ้น เราสร้างคนรุ่นใหม่ที่เป็น new gen แล้วมาตอบว่าคนรุ่นใหม่จะใส่ถมอย่างไร ก็เป็นการช่างถมร่วมสมัยขึ้นมาเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นขึ้นมาท่านภาพที่ได้ก็จะเป็นคอลเลกชันต่างๆ ที่เขาใส่ขึ้นมานะครับ เราเรื่องเครื่องแกงไปเปลี่ยนนะครับจาก2ดาวใส่คุณค่ามาตรฐานเข้าไป วันนี้เครื่องแกงบ้านหนองตาม เป็นOTOP 5ดาวเรียบร้อยแล้ว ยอดขายสูงมากเวลาแค่8เดือนนะครับนั้นสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าเราไปคลี่ดูเรื่องของมูลค่ารายได้เปลี่ยนครับ ขึ้นมาเนี่ยของเครื่องถมเองเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 200%เมื่อเขาทำแล้วขายเองสร้างคุณค่ายอดขายดีมาก หลายคนในที่นี้ก็คงใส่เหมือนผมอยู่ตอนนี้นะครับ เครื่องแกงชุมชนขายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 300 เท่านะครับไอ้นี่คือสิ่งที่เราสร้างผลกระทบว่าวันนี้เครื่องถมได้ออกงาน Bangkok Gem สร้างคุณค่าขึ้นมา มีรูปแบบที่ biker นิยมชมชอบ มีคนที่มีความเชื่อ เอานะโมหัวนะโมมาบรรจุกับเครื่องถมกลายเป็นคอลเลกชันใหม่ขึ้นมาเป็นสร้อยเป็นแหวนขึ้นมา มีเรื่องของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นสตรีคนรุ่นใหม่ก็ใส่เครื่องถมขึ้นมานะครับ ที่สำคัญคือเราเกิดภาคีเครือข่ายนะครับ มากขึ้นมานะครับ ภาคธุรกิจหยิบเอาโมเดลทั้งหมดเอาไปใช้งานแล้วก็ไปบรรจุที่โรงแรม วันศาสตร์เดือน10ปีนี้ เครื่องถมนครก็ถูกโชว์ในงานคอลเลคชันของนะครับฉะนั้น ภาพต่อมาเนี่ยเราขยับครับจากงาน ABC เล็กๆ เราทำงาน SIP ได้รับโอกาสจากแหล่งทุนเช่นเดียวกันจากดร.เลิศพรทำเรื่องของเป็น Spearhead Innovation Program เราทำงานวิจัยเรื่องของอาหารทะเลที่ตรังกับเรื่องของแผนจังหวัดอันดามัน 3 จังหวัด อาหารทะเลเนี่ยเราทำแบรนด์กลางเลครับ เพิ่มมูลค่าปูม้าประมาณ 60% ด้วยแบรนด์ของกลางเล ท่านสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ตอนนี้เรื่องของปูม้ากับอาหารทะเลตัวอื่นนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราเปิดแผนปี 63 เนี่ยครับเราได้รับทุนเพิ่มขึ้นทวีคูณเป็น 2 เท่า เราทำเรื่อง Smart City ที่สงขลา ชุมชนนวัตกรรมนะครับที่ตรังและสงขลาทำ local enterprise ล่าสุดเราทำ demand supply matching นะครับทั้งหมดนี้เราครอบคลุม 80 ชุมชน 30 ตำบลและ 3 จังหวัดนะครับทั้งหมดเราทำร่วมอวจ้างงานด้วยในเป็นการบูรณาการอย่างครบลงตัว เราเตรียมความพร้อมเพื่อจะก้าวสู่การเป็นมหาลัยพัฒนาพื้นที่อย่างแท้จริง โดยการพัฒนากำลังคน ผู้บริหารนักจัดการวิจัยผมพูดเมื่อภาคต้นนะครับ วันพรุ่งนี้ครับผมได้รับโอกาสทำหลักสูตรพิเศษ เป็นการออกแบบนักจัดการงานวิจัยเชิงพื้นที่ขึ้นมาครั้งแรก 3 วันที่กระบี่ เป็นโมเดลแรกขึ้นมาก็จะรับโอกาสจาก PMUA ลงมาช่วยเติมเต็มสร้างกระบวนการขณะเดียวกันมหาลัยจัดทำ framework ร่วมกับกลไกจังหวัดทั้งอันดามันและอ่าวไทยเรียบร้อยแล้ว เพื่อต่องบบูรณาการทั้งงบจังหวัด งบกลุ่มจังหวัดและงบภาคเรียบร้อยแล้ว เพื่อจะทำงานต่อปี 64 65 ตอนนี้เราได้เงินประมาณสัก 30 ล้านในปี 63 64 เบื้องต้นจาก framework เหล่านี้นะครับ ท้ายสุดครับ สิ่งที่พูดมาเหมือนกับเป็นวิชาการอย่างเดียว เราเชื่อว่าความน่ากลัวคืองานวิจัยทำได้จริง ใช้ได้จริง มันต้องขายได้จริงด้วย ความน่ากลัวคือคนขายวิชาการขายของชุมชนคือใคร ชุมชนมีขีดความสามารถต่ำบางเรื่อง สิ่งที่มหาลัยท้าทายมากคือเราต้องการทำ local e-commerce เพื่อเป็นตัวขายให้กับชุมชนที่เราอยู่ได้ด้วย เขาอยู่ได้ด้วย วันนี้เป็นงานแรกครับที่ผมไปพูดถึงแพลตฟอร์มว่าชื่อว่าจังหู .com เป็นโมเดลที่มหาลัยพร้อมแล้วที่ทำตัวนี้ขึ้นมาเป็นโมเดลตลาดออนไลน์ local e-commerce อย่างแท้จริง เพื่อเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าให้กับชุมชนนะครับ บนสโลแกนที่ว่าเติบโตไปด้วยกันด้วยจังหู .com ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่เราจะขอเป็นมหาลัยแห่งนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาภูมิภาคอย่างยั่งยืนขอบคุณมากครับ